สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของนี่เลยแผนงานจาก YG Entertainment ในในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองที่ทางปายางนะครับก็ได้ออกมาลงคลิปพูดถึงแผนงานนะครับ plan ที่ทางค่ายเนี่ยได้วางไว้สำหรับปีหน้าแล้ว บอกเลยว่าจุกๆนะครับยิ่งเป็น stan ค่ายของ YG เนี่ยคงจะตื่นเต้นกันมากๆแน่นอน เริ่มแรกปายางได้บอกถึง ทู เอ็น อี วัน นะครับวงตัวแม่ของตึกดำที่ตอนนี้กลับมาแล้วพร้อมกับการประกาศ Welcome back ทู เอ็น อี วัน นะครับจะมี World Tour ถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยโดยจะเริ่มตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ไปเรื่อยๆ และที่ไทยคาดว่าสาวๆ ทู เอ็น อี วัน นะครับตัวแม่เนี่ยจะเดินทางมาที่นี่แน่นอนครับ Black Jack ไทยเตรียมตัวกันไว้ให้ดี ทู เอ็น อี วัน มาแน่ นอกจากนั้นก็มี blackpink ด้วยนะครับที่บอกว่า blackpink เนี่ยจะมี Comeback แล้วก็มี World Tour ในปี สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้อาจจะยังไม่เจอนะครับกับผลงานใหม่ของสาวๆ blackpink แต่ว่าจะมีงาน fansign ที่จะจัดขึ้นในวันที่ แปด สิงหาคมนั่นเอง ปีนี้อาจจะได้เจอ blackpink กันแค่นี้ แต่ปีหน้าทาง YG เขาบอกว่า blackpink จะมีการ comeback บวกกับมี World Tour ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่า Blink บางคนก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะตารางงานของ member เนี่ยแน่นกันมากๆ ถ้าจะ World Tour เนี่ยก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อน จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าต้องรอดูกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือ babymonster นั่นเองที่บอกว่า Baemon เนี่ยก็จะมี World Tour เช่นเดียวกัน ก็จะเริ่ม World Tour ในปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ก็จะมีผลงานเพลงมีอัลบั้มมีเพลงเพิ่มเติมที่จะปล่อยออกมาหลังจากนี้อีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับ Treasure เองก็เช่นเดียวกันก็จะเริ่ม World Tour อีกรอบในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งเด็กอสูรทั้งเด็กสมบัติก็เตรียม World Tour กันเต็มที่เลยนะครับมิโนและก็ยุนจาก Winner เนี่ยก็จะปลดประจำการปลายเดือนธันวาคม แผนงานของ AKMU เนี่ยก็จะมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ปล่อยให้ศิลปินคนไหนเนี่ยว่างแน่นอน YG เนี่ยพาออกงานจัดงานให้รัวๆกันเลย ทุกคนทุกวงเลยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือวงที่ใช้ชื่อชั่วคราวว่า Next Monster ในตอนนี้ ซึ่งวงนี้เนี่ยกำลังเตรียมเปิดตัวนะครับ หลายๆคนคาดว่าน่าจะเป็นวงบอยกรุ๊ปวงใหม่ของทาง YG Entertainment ซึ่งใช้ชื่อชั่วคราวว่า Next Monster ยังไม่ใช่ชื่อวงจริงๆนะครับ เป็นเพียงแค่ชื่อชั่วคราวที่ปายางเนี่ยใช้เรียกเด็กๆกลุ่มนี้เท่านั้น น่าจะยังหาชื่อวงอย่างเป็นทางการไม่ได้ แต่ว่า Next Monster นั้นก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ เชื่อว่าดุดันแน่นอน ขนาด Baby Monster เนี่ยที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปยังดุดันขนาดนี้ และ Next Monster ที่เป็นผู้ชายเนี่ยที่เป็นวงบอยกรุ๊ปนั้นจะดุดันแล้วก็โหดขนาดไหน เตรียมตัวเจอกับวงบอยกรุ๊ปวงใหม่ของ YG Entertainment กันได้เลยในปี สองพัน พันยี่สิบห้า ตอนนี้ ทู เอ็น อี วัน เนี่ยก็ประกาศมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการ คัมแบ็กนั่นเองเป็น ทู เอ็น อี วัน Welcome Back แม่แม่นั่นเองครับทาง วาย จี บอกว่า ทู เอ็น อี วัน นั้นเป็นวงที่มีความหมายพิเศษอย่างยิ่งต่อ วาย จี ทู เอ็น อี วัน เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นวงแรกของเกิร์ลกรุ๊ปจากค่ายที่มี วาย จี ดี เอ็น เอ ซึ่งวงตัวแม่อย่าง ทู เอ็น อี วัน นั้นจะจัดคอนเสิร์ตครบรอบเดบิวต์ สิบห้า ปี เริ่มที่กรุงโซลในเดือนตุลาคม โอซาก้าโตเกียวในปลายเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาคม และจะมีเพิ่มตารางนะครับ หลังจากนั้นต่อไปอีกในปี สองพันยี่สิบห้า แค่โปสเตอร์ Welcome Back ที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็คือน้ำตาไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูกันได้เลยว่าอะไรใหม่ๆของ ทู เอ็น อี วัน นั้นจะมาตอนไหน แต่ที่แน่ๆโปสเตอร์ Welcome Back นี้ทำ Black Jack มีน้ำตาแน่นอน คลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ วาย จี กับแพลนโปรโมตต่างๆนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันมาและกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีครับ อันยอง